ทำไมเราต้อง แผ่บุญให้กับเทวดาประจำกายของเราด้วย เพราะอะไร เพราะว่าเทวดาประจำกายเนี่ยท่านได้ติดตามพวกเรามาตั้งแต่เกิดเลยนะคะ ติดตามมา ถ้าเราทำบุญอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าหากเราไม่ได้แผ่ให้ท่าน ท่านก็จะไม่มีพลังในการที่จะมาเกื้อหนุนพวกเรา ดังนั้น หลวงปู่ดู่บารมีของท่านค่ะ มีเมตตาสื่อกระแสมาบอกว่าในเวลาที่พวกเราสวดมนต์เนี่ยให้น้อมจิต แผ่บุญกุศลให้กับเทวดาประจำกายของพวกเราด้วย เพราะว่าท่านจะมาอนุโมทนาบุญ แล้วก็มาให้โชคให้ลาภกับพวกเราด้วยค่ะ ดังนั้นพี่นิตตี้ก็จะมาแชร์วิธีการในการสวดมนต์น้อมกระแสบุญถึงเทวดาประจำกาย ในคลิปนี้ให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะ นิตตี้ จิตสัมผัสค่ะ ช่องนี้เป็นช่องที่เรานำเสนอทางด้านความเชื่อความศรัทธา สิ่งลี้ลับโลกวิญญาณ ประสบการณ์ที่เราได้พบเจอ และประสบการณ์จากการสวดพระคาถามหาจักรพรรดิ พี่นิตตี้จะมาแนะนำวิธีการสวดมนต์ ตามแนวทางของหลวงปู่ดู่ ในส่วนของบทพระคาถามหาจักรพรรดิ แต่บอกไว้ก่อนนะคะว่าใครจะสวดแบบไหนก็ได้ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ ตามแต่จริตของแต่ละบุคคล แต่จากประสบการณ์ของพี่นิตตี้เองเนี่ยได้ปฏิบัติแบบนี้แล้ว ทำให้เราเห็นผลที่มันชัดเจนขอนำมา แชร์ วันนี้จะมาแชร์เรื่องของการที่เราสวดมนต์เสริมบารมี และวิธีการสวดมนต์ น้อมกระแสบุญถึงเทวดาประจำกายของเรา พี่นิตตี้เคยพูดไปเมื่อ อี พี แรกๆแล้วว่า มีอยู่คืนหนึ่งที่หลวงปู่บอกว่าให้ สวดมนต์ให้กับเทวดาประจำกายของเราด้วย เทวดาประจำกายมีหลายดวงไหม ใครที่สวดมนต์ภาวนาบ่อยๆ ก็จะมีเทวดาติดตามเยอะมากค่ะ ดังนั้นเนี่ย เราก็จะมาสวดมนต์เพื่อที่จะน้อมกระแสบุญถึงเทวดาประจำกาย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษา ตัวของเราให้ท่านเนี่ยได้มีส่วนร่วมในบุญกับเราด้วย และให้ท่านช่วยเหลือ เกื้อกูลเราด้วยค่ะ เบื้องต้นนะคะ พี่นิตตี้ก็จะ แชร์จากประสบการณ์แล้วก็จากหนังสือแนวทางคำอธิษฐานที่พี่นิตตี้ได้เรียบเรียงมาไว้ในหนังสือเล่มนี้ ในหนังสือเล่มนี้ค่ะ หนังสือแนวทางคำอธิษฐาน แล้วก็จะมีหนังสือบทสวดมนต์บทพระคาถามหาจักรพรรดิเล่มนี้ จะเป็นบทสวดมนต์พระคาถามหาจักรพรรดิ ล้วนๆเลย บทเดียวเท่านั้นพร้อมทั้งคำอธิษฐานอยู่ในนี้ เป็นบทตั้งสัจจะอธิษฐานแบบพื้นฐานแบบเบสิก ที่การที่เราใช้คำอธิษฐานจากหนังสือเล่มนี้ มาใส่ในวงเล็บหนังสือเล่มนี้ อาจจะงงดูสับสนนิดนึงค่ะ แต่ หลังจากที่ใช้เป็นประจำแล้วเนี่ย จะรู้เลยว่าหนังสือเล่มนี้ มันเป็นแพ็กเกจคู่ที่ให้เราเนี่ยสามารถนำไปปฏิบัติคู่กันได้เลย อันดับแรกนะคะ ก็ให้เราปกติสวดมนต์อยู่แล้วใช่ไหมคะ ก็ให้สวดมนต์เสริมบารมีให้กับตัวเราเองก่อน ทุกคืนเนี่ยเราจะมีการสวดมนต์ก่อนนอนอยู่แล้ว จะสวดกี่จบก็แล้วแต่ สวดเสริมบารมีให้เรา วิธีการก็ ตั้งสัจจะอธิษฐาน สวดพระคาถามหาจักรพรรดิ กี่จบก็แล้วแต่ท่านตามสะดวกได้เลย ตามที่เราสะดวกในการ สวด ในแต่ละคืนค่ะ เพื่อน้อมน้อมกระแสบุญถวายแด่บารมีรวมของหลวงปู่ทวด บารมีรวมของหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญเป็นที่สุด บารมีรวมของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกๆพระองค์ และบารมีรวมของบริวารของหลวงปู่ด้วยค่ะ และเพื่อน้อมนำกระแสบุญนี้ให้มารวมที่ตัวของลูกเองก่อนตลอดชีวิตของลูก เพื่อให้ลูกหลุดพ้นจากอุปสรรคทั้งทางโลกและทางธรรมในการสร้างบารมี ขอหลวงปู่ดู่ได้โปรดเมตตา เติมบุญเติมบารมีให้กับลูกด้วยเถิดเจ้าค่ะ อันนี้จะเป็นคำอธิษฐานในการที่เราสวดเสริมบารมี หลังจากนั้นแล้วในหนังสือสุดในหนังสือสวดมนต์จะมีบทตั้งสัจจะอธิษฐานก่อนที่เราจะสวดมนต์อยู่แล้วนะคะ เราก็มาต่อด้วยด้วยสัจจะที่ลูกอธิษฐาน ลูกขอความเมตตาหลวงปู่ดู่ โปรดเมตตารวมบุญน้อมนำกระแสความคล่องตัวทั้งทางโลกและทางธรรม อันเนี้ยเราก็ ท่องลงไปจนหมดเลยนะคะ ทั้งหมดหน้านี้เลย เราก็สวดกันทั้งเล่มนี้เลยค่ะ สวดไปจนจบเล่มเลยนะคะ ทีนี้ พอเราสวดจนเสร็จละ จบเล่มของเราละ หลังจากนั้นเนี่ย เราต้องการที่จะสวดเพื่อที่จะ น้อมกระแสบุญถึงเทวดาประจำกายของพวกเราและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษา พวกเราเนี่ยเราก็ตั้งสัจจะใหม่ ตั้งสัจจะหมายถึงว่าเราจะต้องสวดคนละรอบกับให้กับเรานะคะ ในการสวดเสริมบารมี สวดรอบหนึ่งก่อนนอนละ แต่ถ้าเราจะสวดเพื่อที่จะ น้อมกระแสบุญถึงเทวดาประจำกายของพวกเราเนี่ย เราก็ตั้งสัจจะสวดใหม่เลย สวด ในหนังสือนี้จะบอกว่าสวดวันละ เก้าจบ เป็นระยะเวลาเก้าวัน นั่นหมายความว่า สวดไปหนึ่งคอร์ส เพื่อน้อมกระแสบุญเนี่ย ถึงเทวดาประจำกาย ของเรา คือให้เราสวดอีกครั้งหนึ่ง นอกเหนือจากเวลาที่เราสวดเสริมบารมีนะคะ อย่างเช่นเราสวดมนต์กลางคืนเสริมบารมีให้เรา เราอาจจะสวดตอนช่วงเช้าก็ได้เพื่อที่จะแผ่บุญให้กับเทวดาประจำกายของเรา และหรือ เราอาจจะสวดต่อหลังจากที่เราสวดให้ตัวเราเสร็จแล้วก็ได้ค่ะ แต่ต้องมาเริ่มต้นใหม่นะคะ ในการที่ลูกขอตั้งสัจจะอธิษฐาน สวดพระคาถามหาจักรพรรดิวันละเก้าจบหรือตามกำลังวันเกิดของเราเนี่ย เป็นระยะเวลาเก้าวันเพื่อน้อมนำกระแสบุญนี้ถึงเทวดาประจำกายของลูกตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันและในอนาคตข้างหน้า ขอให้ท่านเหล่านั้นมีส่วนร่วมในบุญที่ลูกได้สร้างมาทุกอย่างตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและในอนาคต รวมถึงการสวดพระคาถามหาจักรพรรดินี้ด้วย ได้ตลอดชีวิตของลูกเลย ตลอดไปทุกภพทุกชาติจนกว่าจะเข้าสู่พระนิพพาน และขอให้ท่านได้ช่วยเหลือเกื้อกูลในการเวียนว่ายตายเกิด ช่วยเกื้อหนุนให้มีโชคมีลาภ มีความโชคดีทั้งทางโลกและทางธรรม ให้หลุดพ้นจากความยากจน ความขัดสน หลุดพ้นจากความเจ็บป่วย หลุดพ้นจากอุปสรรคในการดำรงชีวิต นับตั้งแต่บัดเดี๋ยวนี้จนกว่าจะเข้าสู่พระนิพพานด้วยเถิด อันนี้จะเป็นคำอธิษฐานที่เราต้องอธิษฐานทุกครั้งนะคะ ในช่วงที่เราอยู่ในคอร์สเนี้ยต้องอธิษฐานทุกครั้งที่เราสวดมนต์เพื่อที่น้อมกระแสบุญถึงเทวดาประจำกายของเรา แล้วก็ท่องหนังสือเล่มนี้เหมือนเดิมเลยค่ะ จบเล่มเลย เหมือนเดิมเลยนะคะ แบบเนี้ยใช้คู่กัน และพอหลังจากครบเก้าวันแล้วเนี่ย หลังจากนั้นแล้วไม่ว่าเราจะทำบุญอะไรหรือเราจะสวดมนต์เมื่อไหร่เทวดาประจำกายของเราเนี่ยก็จะมีส่วนร่วมในบุญกับเราได้ทุกอย่างเลย ท่านก็จะคอยเกื้อหนุนเราทั้งทางโลกและทางธรรมค่ะ
และที่สำคัญมากกว่านั้นค่ะ เราตั้งสัจจะสวดเวลาไหนให้เรามาตรงเวลาเดิมทุกวันนะคะ เพราะว่าทางด้านของโลกทิพย์หรือโลกวิญญาณเนี่ยเขาจะจริงจังกับเวลามาก ถ้าเราตั้งสัจจะเวลาสามทุ่มเราก็ต้องให้ตรงเวลาสามทุ่มทุกวันจนกว่าจะจบคอร์ส แล้วสิ่งที่เราอธิษฐานเนี่ยมันจะเป็นจริงเร็วขึ้น ใช้ได้กับทุกๆการอธิษฐานเลย และในระหว่างที่เรากำลังนั่งสวดมนต์ทำพิธีอยู่ พยายามอย่าลุกเดินไปเดินมานะคะ เพราะว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ยท่านกำลังทำพิธีให้กับเราอยู่ ดังนั้นพิธีจะไม่ศักดิ์สิทธิ์ จึงให้เราเนี่ยนั่งตั้งอกตั้งใจ ทำอย่างจริงจัง แล้วท่านจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ท่านอธิษฐานค่ะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ พี่นิตตี้ก็ต้องขอลาไปก่อน หากคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่างไร ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพี่นิตตี้ทำคลิปดีๆใหม่ๆออกมาให้ชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ